สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับวันนี้ก็มีกิจกรรมนะครับในสวนนะครับผม ก็ เสี่ยเม้งนะครับได้นำรถไถนะครับมาไถนะครับขี้วัวนะครับหรือว่ามูลวัวนะครับออกจากคอกให้ เพราะว่าเห็นว่ามีเยอะแล้วก็เป็นขี้โคลนนะครับ เนื่องจากว่ามีฝนตกทุกวันเลยนะครับผม วันนี้ก็ครึ้มๆมานะครับก็เลยกลัวว่าฝนจะตกใส่ นะครับกลัวว่าวัวจะไม่มีที่นอนนะครับ ก็เลยไถดะออกให้นะครับนี่ครับผม ครับมาอยู่เดือนเดียวนะครับผมที่ นำวัวเข้ามาในคอกนะครับหนึ่งเดือน วัวหกตัวนะครับก็ได้ขี้วัวเยอะมากนะครับ แล้วก็พื้นข้างล่างนะครับเป็นแผ่นหินนะครับผม ก็เลยทำให้การซึมการระบายนะครับ ของขี้วัวนะครับ แห้งช้านะครับผม ถ้าเจอน้ำเจอฝนแบบนี้นะครับก็จะแห้งช้านะครับ แต่ถ้าไม่มีน้ำไม่มีฝนอะไรใส่เลยก็ก็ดีนะครับผม ก็จะกลับเหมือนกับเทพื้นปูนเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะไถออกไปไว้ข้างนอกนะครับ รอแดดดีๆก็จะได้ก่อกันนะครับ ผมก็เอาขี้แกบมาใส่แล้วแต่ว่าก็ยังแฉะอยู่นะครับ พอดีด้านบนมีน้ำไหลลงมาผ่านเข้ามานะครับได้ นะครับถ้าฝนไม่ตกเขาก็จะไปนอนข้างนอกนะครับ นอนตรงเนินข้างบนนอกนอกหลังคานะครับนอกชายคา แต่ถ้าวันไหนฝนตกเขาก็จะมา นอนข้างในนี้นะครับ นี่ครับก็ไม่ค่อยยอมหลบรถไถเลยนะครับไม่กลัวกัน ครับถ้าคอกเรากว้างนะครับก็จะสะดวกนะครับผม ทำคอกกว้างประตูกว้างนะครับก็จะสะดวก ในการจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้รถไถหรือว่าใช้ที่ตักแบบนี้นะครับก็จะง่าย สะดวกกว่าการใช้แรงงานที่เป็นใช้คนไปโกยนะครับผม ก็ตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายขึ้นนะครับง่ายขึ้นการจัดการง่ายขึ้น สามารถใช้เครื่องทุ่นแรงได้ช่วยได้เยอะนะครับ นี่ครับค่อยๆค่อยๆดันนะครับผม แต่ว่าตรงนี้ต้องเอาหลังคารถไถออกนะครับ ครับก็จะค่อยๆเกต ไถไปไว้ด้านบนนะครับ ขี้วัวค่อนข้างจะหนาแล้วนะครับ ก็เลยต้อง ใช้เวลานะครับ แล้วก็คอกก็ยังแคบอยู่นะครับผม พอกับช่วงรถไถพอดีก็เลย ทำให้ลำบากในการไถนิดนึง ในการดันนะครับ ถ้าหน้าฝนนี้ที่บ้านผมก็จะตก เป็นอาทิตย์เลยนะครับหกวันเว้นวันหรือว่าทุกวันแบบนี้นะครับ ที่ผ่านมาก็ตกเกือบทุกวันนะครับผม มีแล้งอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงน่าจะ กลางกลางเดือนที่แล้วนะครับ แล้งอยู่สองอาทิตย์ นะครับ ก็จะดันออกไว้ข้างนอกนะครับ ตรง ที่เขาไปยืนอาบแดดนะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะไปกรอกขี้แกบนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งมาเทใส่ นี่ครับผมด้านล่างเป็นพื้นหินนะครับ ไม่ต้องเทปูนเลย ก็เลยเป็นที่มาในการตั้งเสานะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือไม่สามารถขุดดินได้นะครับ ก็ใช้เป็นแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจ ใส่ตีนเสาแล้วก็ เทปูนโอบนะครับ เจาะเพจลงปูนนะครับ ยึดพื้นนะครับผม แล้วก็เทปูนโอบรอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ให้แข็งแรงนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็พามาชมกิจกรรมนะครับผมกันเท่านี้ก่อนนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ครับส่วนท่านที่ชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และถ้าผมมีกิจกรรมนะครับผมอะไรที่ทำในสวนในไร่ ก็จะพยายามลงคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ คอยติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ